เจ พี Remix
ผู้ชมทุกคนทุกท่านได้นะครับอยู่กับผมนะครับ PAO C A K นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนตัดต่อแบบเท่ๆอีกแล้วนะครับ แบบกระตุกโหดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดูเลยนะครับ นี่ครับคือ แอปที่เราจะใช้นะครับ แอป CapCut เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดโปรเจกต์ใหม่นะครับ ให้เรานะครับไปทำวิดีโอทำท่ามานะครับ อัดอัดหน้าจอวิดีโอทำท่านะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นท่าโปรยเงินนะครับ นี่นะครับ กดปิดเสียงทั้งหมดนะครับกดปิดปิดเสียงคลิปนะครับ นี่ กดครับ โอเคก็จะได้แบบนี้นะครับนี่นะครับคือคลิปเสียงต้นฉบับนะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ นี่คือชื่อช่องนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ กดเข้าไปที่รูปแบบนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่รูปแบบตรงนี้นะครับภาพไม่ชัดนี่ครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ กด เก้าจุดหก นะครับ เลื่อนเข้าไปใกล้ๆนะครับครับก็จะได้แบบนี้ครับโอเค นี่ครับต่อไปนะครับให้เราครับกดออกไปนะครับ กดไปให้เราไปดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับ นี่ Background Eraser นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ กดโหลด a photo นะครับ ให้เรานะครับไป ถ่ายรูป ถ่ายรูปท่อนมานะครับ ไปถ่ายรูปท่อนตรงนี้มานะครับ ให้เราเดินไปแบบนี้ครับ นี่ครับ ท่อนตรงนี้ครับ ให้เราไปถ่ายมาครับ นี่ ผมก็ได้ถ่ายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะจะถ่ายท่อนเนี่ยเราต้อง กด กดหนึ่งครั้งครับ กดคลิปเสียงที่เราไปดาวน์โหลดมาหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะกลายแบบนี้ครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวให้เรากดเข้าไปตรงครั้งนึงนะครับ กดตรงนี้ครับ กดเพิ่มบีทเพื่อเพิ่มบีทครับ เนี่ยครับ ตรงที่มันบอกว่าเอ็นนะครับ กดเพิ่มบีทหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็กด กดเพิ่มบีทหนึ่งครั้งนะครับ กด ไปต่อครับ โอเคครับ ให้เราหยุดตรงที่จุดสีเหลืองๆนะครับ แล้วให้เราให้เรากดเข้าไป กดเข้าไปตรงนี้ครับ นี่ นี่ นี่กดเข้าไปตรงนี้ครับ ที่มันให้ขยายครับ กดเข้าไปครับ ถ่ายนะครับ นะครับ พอเราถ่ายมาแล้วนะครับ กดเข้าไปใน background eraser ที่เราไปบอกมานะครับ นี่กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ กดออกก่อน กดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกรูปภาพที่เราไปถ่ายมานี่ครับ อันล่าสุดนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ บีบนะครับ บีบส่วนที่มันจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ กดเมจิกนะครับ เดี๋ยวกดออโต้ครับ นี่ครับมันก็จะทำให้นะครับ นี่ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ทำเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ให้เรานะครับกดเข้าไปในแอปนี้นะครับ แอป PicsArt นะครับ นี่ครับวงกลมให้ดู นี่ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ กดวงกลม กดบวกนะครับ นี่ กดหนึ่งครั้งนะครับ กดภาพที่เรายังไม่ได้ไปทำ background พี เอ็น จี หนึ่งครั้งนะกดหนึ่งครั้งนะครับ กดเครื่องมือนะครับ กดตัดรูปนะครับ ตัดตรงส่วนเกินออกไปนะครับ ติ๊กถูกนะครับ กดอันดับที่สองกดเพิ่มภาพถ่ายนะครับ ไปเอารูปภาพที่เราไปตัดมาแล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ ขยายนะครับ ทำให้มันตรงกันนะครับ ถ้าอยากให้มันตรงกันก็ดูที่เท้าไว้นะครับ อย่าเพิ่งกดติ๊กถูกนะครับ ให้เรากดบวกนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดเพิ่มภาพถ่ายหนึ่งครั้งนะครับ ให้เราไปถ่ายรูปโปรไฟล์ของเรามานะครับ ในเกมนะครับ ขยายนะครับ ไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กด อย่าเพิ่งกดติ๊กถูกนะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่ ที่มันเป็นรูปภาพเหมือน layer ครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ กดเลื่อนลงนะครับ นี่นะครับก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ กดติ๊กถูกนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นั่นแหละครับ กดเอฟเฟกต์หนึ่งครั้งนะครับ ให้เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์อะไร นี่ครับผมจะเลือกเป็นเอฟเฟกต์ เอช ดี อาร์ นะครับ กดติ๊กถูกหนึ่งครั้งนะครับ กดลูกศรไปนะครับ X นะครับ การส่งออกนะครับ ค่ะบันทึกนะครับโอเคครับพอเราได้แบบนี้มานะครับ ให้เราไปที่ CapCut ตามเหมือนเดิมนะครับ กดโปรเจกต์ใหม่นะครับ กดรูปภาพนี้นะครับ ให้เราเลื่อนไปนะครับ ดูเวลาว่าไป ศูนย์จุดห้า นะครับ นี่ถ้าจะดูเวลานะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่ มันเขียนว่า ศูนย์จุดห้า ในคลิปของเราอยู่นะครับ ให้เราไป ศูนย์จุดห้า นะครับ ลบพื้นหลังนี้ออกนะครับ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ กดภาพเคลื่อนไหวนะครับ ภาพเคลื่อนไหวหนึ่งครั้งครับ กดภาพเคลื่อนไหว กดคอมโบนะครับ ให้เรานะครับ เลื่อนไปดูที่ นี่ครับ นี่ลูกตุ้มนะครับ ลูกตุ้มหนึ่งนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเปลี่ยนรูปแบบนะครับ เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วให้เรากดไปที่คลิปวิดีโอหนึ่งครั้งนะครับ กดหันอีกด้านหนึ่งนะครับ หันไป เก้าสิบ ลบเก้าสิบ องศานะครับ เลื่อนมานะครับ โอเคครับ ไม่ได้แบบนี้นะครับ กดลบบทสุดท้ายไว้นะครับ กดอัปโหลดนะครับ โอเคครับ กดไปที่คลิปวิดีโอเก่าของเรานะครับ เนี่ยครับ กดไปหนึ่งครั้งครับ ลบเสียงลบคลิปเสียงออกนะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เราไป เรายังไม่ได้ตัดตรงนั้น เรายังไม่ได้ตัดตรงรูปภาพที่เราไป ถ่ายเป็นโปรไฟล์มานะครับดังนั้นเราจะตัดนะครับ กดเพิ่ม overlay ตรงแรกเลยครับ กดไปที่รูปโปรไฟล์นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนไปให้จนถึงสุดท้ายนะครับ กดประกบหนึ่งครั้งนะครับ กด overlay นะครับ หันให้ตรงกันนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ลบไปออกไปเลยนะครับ นี่ กดตัดหนึ่งครั้งนะครับ กดแบ่งแยกแล้วก็กดลบด้านหลังออกไปนะครับ ก็จะกลายแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ กด เพิ่ม overlay นะครับ กดไปที่วิดีโอที่เราดาวน์โหลดเสียง กดไปที่วิดีโอที่เราดาวน์โหลดเสียงมานั่นแหละครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดไปที่การเพิ่มเสียงนะครับ กดเสียงที่เราไปดาวน์โหลดมาเหมือนกันนะครับ โอเคครับ กดเข้าไปที่เสียงหนึ่งครั้งนะครับ กดการจับจับคู่การตัดนะครับ โอเคครับ เนี่ยครับ เราก็ต้องดูตอนที่มันเปลี่ยนสีนะครับ แล้วเราก็จะจับจังหวะได้นะครับ กดเพิ่มบีทไปเรื่อยๆนะครับ ตอนที่มันเปลี่ยนสีครับ พอเปลี่ยนสีอีกอันนึงก็กดเพิ่มบีทนะครับ ก็กดเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่เซียนแล้วก็ทำ กดเปิดวิดีโอแล้วก็ทำได้เลยครับ ส่วนผมก็ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะครับ ต้องทำแบบนี้ โอเคครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวมันไม่ตรงกัน มันจะออกมาไม่สวย พี่ครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ผมทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ ก็จะทำให้มันตรงจังหวะไปถึงจบคลิปนะครับ โอเคครับ กดติ๊กถูกไปหนึ่งครั้งนะครับ กดไปที่ Overlay นะครับ ลบคลิปเสียงออกไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะได้แบบนี้ โอเคครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้ทำไม่ต้องเป็นไรนะครับ กดบวกไปหนึ่งครั้งนะครับ กดไปที่คลิปที่เราไปปรับให้เป็น ศูนย์จุดห้า ครับ กดไปที่คลิปนะครับ กดไปที่คลิปหนึ่งครั้ง กดไปที่คลิป ศูนย์จุดห้า หนึ่งครั้งนะครับ หันมาอีกด้านหนึ่งครับ หันมาให้มันตรงกันนะครับ โอเคครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ ให้เรานะครับ ทำให้มันตรงกับจุด จุดคู่การตัดของเรานะครับ กดคัดลอกไปนะครับ ขยายนะครับ เราต้องขยาย ครับ ตอนแรกอาจจะไม่ตรงมันไม่เป็นไรนะครับ กดคัดลอกไปหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าคัดลอกแล้วมันตรงแล้วก็ไปไปต่อเลยนะครับ ก็เพิ่มไปนะครับ ให้ตรงกับจุดไปเรื่อยๆนะครับ เราทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรานะครับ กดเข้าไป ให้เราเลื่อนไปตรงให้มันตรงกันนะครับ ตรงแบบนี้ โอเค กดบวกหนึ่งครั้งนะครับ กดไปที่รูปภาพนะครับ ให้เรากดไปที่รูปภาพที่เราไปตัดใน PicsArt มานะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ นี่ ให้เรานะครับ เลื่อนไปให้ตรงกับจุด ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่อย่ายาวมากเกินไปนะครับ นี่ครับ ประมาณตรงนี้นะครับ เอาเลื่อนไปตรงที่จุดสีเหลืองๆนะครับ กดออกกดเพิ่ม overlay นะครับ กดรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ย่อให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็หนีบมันเข้ามานะครับ โอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอจุดต่อไปก็กดต่อนะครับ ทำต่อ นี่ครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไปต่อครับ นี่ก็จะกลายเป็นแบบนี้ กดไปต่อครับ นี่ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะกลายแบบนี้ครับ นี่ครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ ไปที่คลิปตรงที่มัน เอาเคลื่อนไหวเป็นลูกตุ้มนะครับ กดคัดลอกนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ เลื่อนไปนะครับ ตรงนี้ นี่ครับก็จะได้แบบนี้มานะครับ ก็ทำต่อครับ คัดลอกเหมือนเดิมนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคครับพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะ พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ กดเพิ่มรูปภาพนะครับ เพิ่มรูปภาพโปรไฟล์ของเรานะครับ โอเคกดเพิ่มไปประมาณนี้นะครับให้ตรงกับจุดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับ ไปที่จุดอันที่สองเหมือนเดิมนะครับ กดเพิ่ม overlay นะครับ กดรูปภาพ โปรไฟล์ของเราอันต่อไปนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราทำต่อไปเรื่อยๆเหมือนที่ผมสอนเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ อืม นี่ครับ ไปต่อ อีกนานเลยนะครับ นี่ครับจะทำเร็วๆ ไปต่อ โอเค อืม ครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ กดคัดลอกนะครับ กดค้างนะครับ เลื่อนไปตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เรา ไปทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอันนั้นอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าผมถึงสุดของ overlay แล้วนะครับ เก็บไปต่อครับ ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ครับผมก็จะถึงอันสุดท้ายแล้วนะ โอเคนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันนะครับ เนี่ยครับ ผมจะได้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ใครที่ทำไม่ได้ย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง PAO C A K ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ